สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ที่ติดตาม PURIFILM ก็คลิปนี้ผมก็มีเรื่องของการคิดดีมาให้รับชมรับฟังกันนะครับ หลายๆท่านคงจะเคยได้ยินคำว่า ให้รู้จักคิดดีต่อผู้อื่น และอาจจะสงสัยว่าการคิดดีต่อคนอื่นนั้น เราต้องปฏิบัติอย่างไร ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า การคิดดีนั้นหมายถึง เราคิดในเรื่องที่ดี และมีประโยชน์ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น รวมทั้งประเทศชาติบ้านเมืองด้วย และการที่เราจะคิดดีได้นั้น เราจะต้องมีคุณธรรมประจำใจ ดังเช่นมีมโนสุจริต มีเมตตาความรัก มีกรุณาความสงสาร ซึ่งมโนสุจริตนั้นท่านว่ามีอยู่3ประการด้วยกัน นั่นก็คือ 1. ไม่โลภอยากได้ของคนอื่น 2. ไม่พยาบาทปองร้ายคนอื่น และ 3. ไม่เห็นผิดจากคันลองคลองธรรม ท่านว่าคนที่ไม่โลภอยากได้ของคนอื่นนั้น คือคนที่มีสติปัญญาดี มีคุณธรรมประจำใจ และมีความสันโดษมักน้อย มีเมตตาความรัก มีกรุณาความสงสาร และปรารถนาให้คนอื่นมีความสุข พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆ และก็เข้าใจในความเป็นจริงว่า ถึงแม้จะมีทรัพย์สินเงินทอง หรือสิ่งของมากน้อยเพียงใดก็ตาม ก็เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งสมมุติ เพื่อให้มีค่าที่แตกต่างกันไป และเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายในชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์เราเท่านั้น เพราะเมื่อเราตายไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็ไม่สามารถจะนำติดตัวเราไปได้ ซึ่งเป็นเพียงความสุขความพอใจของมนุษย์ปุถุชนเท่านั้น หาใช่ความสุขที่แท้จริงไม่ ท่านว่าถ้าเราคิดได้อย่างนี้ เราจะไม่ลุ่มหลงมัวเมา หรือยึดมั่นถือมั่น เราจะมีความสันโดษมักน้อย และก็พอใจในสิ่งที่มี ในสิ่งที่ได้ และสิ่งที่เป็น แล้วก็จะเอาสิ่งที่มีอยู่ หรือสิ่งที่ได้มานำไปแบ่งปันช่วยเหลือสังคม ถ้ามีมากก็แบ่งปันมาก ถ้ามีน้อยก็แบ่งปันให้น้อยตามกำลัง โดยที่ไม่เดือดร้อนตนเอง ท่านว่านี่คือผู้ที่คิดดี คิดอยากให้ และไม่โลภอยากได้ของคนอื่น เพราะมีคุณธรรม คือมีความสันโดษ มักน้อย มีเมตตากรุณา เป็นคุณธรรมประจำใจ ส่วนคนที่คิดชั่ว ที่มีความโลภอยากได้ของคนอื่น ก็จะเป็นคนลุ่มหลงมัวเมา ในทรัพย์สมบัติเงินทอง และก็ยึดมั่นถือมั่น มีความเห็นแก่ตัว มีความคิดที่จะทุจริตคดโกง หรือคิดอยากได้ของคนอื่น ด้วยวิธีการต่างๆ โดยที่ไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของตนเองและของผู้อื่น แม้บางครั้งจะทำผิดกฎหมาย หรือผิดคันลองคลองธรรมก็ตาม ท่านว่านี่คือความคิดชั่ว เพราะขาดความสันโดษมักน้อย ขาดเมตตากรุณาเป็นคุณธรรมประจำใจ ส่วนคนที่ไม่พยาบาทหรือปองร้ายคนอื่น ท่านว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาดี มีคุณธรรมประจำใจ มีเมตตาความรัก มีกรุณาความสงสารที่ปรารถนาอยากให้คนอื่นมีความสุข พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆ เป็นคนที่รู้จักการให้อภัย ไม่คิดจองเวร ไม่ถือโทษโกรธเคือง ไม่อาฆาตพยาบาท และหากมีคนคิดปองร้าย ก็จะให้โอกาสกลับตัวกลับใจ ไม่คิดเป็นศัตรูกับใคร ท่านว่านี่คือคนที่คิดดี มีเมตตากรุณา ให้อภัยเป็นคุณธรรมประจำใจ ส่วนคนที่คิดชั่วพยาบาท หรือปองร้ายคนอื่น ก็คือคนที่มีสติปัญญาน้อย ไม่มีเมตตากรุณา ไม่มีการให้อภัยทาน มีแต่ความคิดที่จะอาฆาตพยาบาท ปองร้ายชีวิต หรือทรัพย์สินของคนอื่น และเป็นศัตรูกับคนอื่น ท่านว่านี่คือคนที่คิดชั่ว มีความอาฆาตพยาบาท เพราะขาดเมตตากรุณาขาดอภัยทาน เป็นคุณธรรมประจำใจ ส่วนการที่เราไม่เห็นผิดจากคันลองคลองธรรม ท่านว่าคือคนที่มีศีล มีธรรมประจำกายวาจาและใจ ดังเช่นมีศีลห้า ศีลแปด ศีล10 หรือศีล227 เป็นผู้ที่ปฏิบัติตามพระธรรม พระวินัยอย่างเคร่งครัด และรู้บาปบุญคุณโทษ รู้ผิดถูกชั่วดี คิดละชั่ว คิดจะทำแต่ความดี และคิดชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ จากกิเลสทั้งสามอย่าง คือความโลภ ความโกรธ และความหลง ให้หมดไปจากจิตใจ เพื่อให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ท่านว่านี่คือคนที่คิดดี ไม่เห็นผิดจากคันลองคลองธรรม เพราะมีศีลมีธรรมประจำกายวาจาและใจ ส่วนผู้ที่เห็นผิดจากคันลองคลองธรรม ท่านว่าคือคนที่ไม่มีศีล ไม่มีธรรมประจำกาย วาจาและใจ เป็นคนไม่รู้บาปบุญคุณโทษ ไม่รู้ผิดถูกชั่วดี คิดทำผิดพระธรรมพระวินัย หรือคิดทำแต่ความชั่ว จิตใจถูกกิเลสครอบงำ และไม่เคยคิดที่จะชำระกิเลสให้หมดไปจากจิตใจ จึงต้องเวียนว่ายตายเกิดทุกข์ทรมานอยู่ในชาตินี้ และทุกชาติต่อไป ท่านว่านี่คือคนที่คิดชั่ว เห็นผิดจากคันลองคลองธรรม เพราะขาดศีลขาดธรรมประจำกาย วาจาและใจ ท่านว่าผู้ที่คิดดีอยู่เสมอ จิตใจจะสงบเยือกเย็นเป็นสุข ไม่ร้อนรนกระวนกระวาย เพราะมีคุณธรรมประจำใจ ส่วนคนที่คิดชั่วอยู่เสมอ จิตใจก็จะเป็นทุกข์ ร้อนรนกระวนกระวาย จะหาความสุขไม่ได้ เพราะไม่มีศีลไม่มีธรรมประจำใจ จิตใจจึงเป็นทาสของกิเลสตลอดเวลา ดังนั้นท่านจึงให้เราคิดแต่สิ่งที่ดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ